เปล่า ไม่ได้บ่ เอาหัวเห็นยังให้พ่อลอกซอยพ่อกระลอกแม่สู
มันคน
มีเอาไม่เด้อถือขี้ป่ะ โลโดเลมี มี
ลงบ่ได้เด้บาทนี่ซะดู
ฟังพอลองถือบ่ถือว่าให้ยัง โดเลมีมี
ลา
ว่าจิลงให้มันได้
ล่าสุด
โดเชเชโดเลมีมีเธอเป็นเสียงเพลง ในใจ
มันแม่นบ่ล่ะ
ค่ะลาก็ขอฝากผลงานเพลง สาวสำหน่อยค่อยฮักเด้อจ้าเด้อเป็นผลงานเพลงก่อนล่ำก่อนแรกของหลาพ่อพ่อเต้ยเต้ยแล้วบ่เพลงนี้
พ่อให้เขาแก่มาละเขาบ่เตย
โหคือเป็นจั่งซั้น
งานหน้าพ่อสิให้เขาเตยให้เด้อ
จังสีหูจังสีหาไม่เสียฟาดดากซะเนาะ
<laughs> ไปตีพ่อทอจังใดพ่อก็ฮักอีหลาที่สุดคือเก่าเอาฝากเพิ่นลูกฝากเพิ่น
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยกันแล้วกันนะคะ
จะรอหาเงินน้อยทีจะเฮ็ดยังไงก็ให้ลูกหู้ปานนั้น ครับพี่น้องครับนะครับ จากเที่ยงนะครับจนถึงเวลานี้เราก็เล่นกันมาสามชั่วโมงเต็มแล้ว หลังจากนี้เป็นต้นไปครับพี่น้องครับนะครับ พี่น้องออกนอกข้างนอกแล้วเด้อเขาสิออกตั้งแต่สีบาทเนี่ย ผู้ใดประท่านซื้อบัตรออกไปซื้อบัตรเด้อครับ ผู้ใดซื้อบัตรแล้วยกแขนขึ้น เออบ่เป็นหยังดอกเบิ้งรถฉัน เอามุกไปที่พักกันเมื่อบานที่เก็บรถเมื่อได้บานนี่ ใครอยากดูน้องอุ๋งอิงบ้าง ใครพระท่านอย่ามาให้ส่งเสียงใครถามอยู่ซื่อ ให้ใครมาส่งเสียงเอาไว้จังห่วงเอาไม่เด้อ ใครอยากจะพบกับน้องอุ๋งอิง เฮ้ยเดี๋ยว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  ส่งเสียงมาเลย เกี่ยวกับมวยดีมันไม่ใช่อันนี้ อ่ะนะครับเวลาที่ท่านลอยคอนะครับกลับมา
รอคอย
รอคอยมาถึงแล้ว ต่อไปท่านจะได้พบกับ สุด
ไปพ่อ ไล่เห็นฝรั่ง
เออไม่ต้องประกาศดอกได้ยินเสียงอ่ะออกมา ออกมาไม่ต้องประกาศดอกได้ยินเสียงหรอก พระผมมาพันหนึ่งเหมือนอ่ะ ผมให้โอนเอา ผมให้ยืม
ฮัลโหล เออเขาบอกจริงเด็กก็ว่าเบิ่งหมอลำเป็นบ่ Good afternoon หมอลำ Welcome to หมอลำ Very good โอ้ย
ภาษาญี่ปุ่นนะลูกเพิ่นมาจากญี่ปุ่น
เอาบอ
แม่นเพิ่นลูกเครื่องฝรั่งญี่ปุ่น
จึงได้แล้ว ยังก็จะว้ายว่าท่านลองเพลงก็ได้ตีบกับเพื่อนนี่
ตีบร่วมตัวลูก
เอาบอ
จ้ะ
จากแม่ฮักฟินแลนด์เหรอคะขอบคุณค่ะ
เอามุกไข่รอบอยู่นี่สามชั่วโมงมุกเจ้าคือบยางมา มันอุ๋งอิงมามุกเจ้าคือแตกพึ่มบึ้มเข้ามาเถอะ มาแล้วเด้ออุ๋งอิงมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องเฝ้าเข้ามาเด้อผู้อยู่ข้างนอกเออ เอออยากดูน้องเอาเอาเงินลูกเอาเงินลูก
เอาเอาเงินกันค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ อ่ะอ่ะเอาให้พ่อเข็มต่อมันมาติดร่วม
พ่อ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 ร่วมดอกลาพ่อเกรงใจเอออันนี้ตั้งหากอันนี้ตั้งหาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่
อันนี้ตั้งหากเอออันนี้พ่อร่วมพ่อเก็บไปให้ตัวลูก
ขอบคุณค่ะพ่อโอ้ขอบคุณค่ะแม่
อืม
โอ้ยเนาะ
พ่อเมาน้ำจื้อ
มาจากฟินแลนด์เหรอคะโอ้ยอีหลามาจากศรีเกตแม่ขอโทษค่ะศิลปินหนูนอนหน่อยมือเนี่ย จ้ะ
ขอบคุณแม่
แม่จ้าลามาจากประเทศบ้านน้องคู่แม่
โอ้ครับผมคุณแม่
โอ้ยอย่าพาหนูเบาไหลมันสิไม่ได้ร้องเพลงนี่แม่
เพิ่นอยากก็น้ำลูกก็ลูก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อเอาจวดอาจารย์จวด
จวดจังไหนเพลงสากก่อนลองสู่เพิ่นฟังสักวัน หอบฝนมาหลังหาน
ฝันหอบฝันนะ
ฝันบ่ลูกเออหอบฝันมาหลังหาน
แต่จะสิละเพื่อสิย้อนสากสิเฮากันแนวนี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า โอ้
โอ้ยเราเปล่าไหลจนเราใส่เขียวมาบ่ครบทุกเหลี่ยม
จ้าพ่อ เสียงปรบมือสดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะได้เงินหาพันเอาลงกันเด้อจ้าแม่
ว้าย อย่าเฝ้า เอาจังมือก่อนแม่เพิ่นมาเนาะเออเอาจังมือนี่ล่ะเอาหาพันที่เหลือหาพันในที่รถแห่ตัวลูก
อืม ว้ย เอาอีกอยุสันอยุต่ออยุจากกับแม่เอาแน่สิ
เออ พูดนะเอิญเพิ่นในลูกเพิ่นยืนซ่องร่องอยู่ทางนอกเพิ่นซื้อบัตรมาเด้อแม่เด้อ
มาเด้อแม่เด้อ
พี่น้องได้เงินนั่น
โอ้อิงมาแล้วจ้า
ละ ลูก ถามเพิ่นเพิ่นได้เงินนั่นผู้ละอันสิบไลได้ยัง
จ้า อีหยังบอก
ได้ละบ่
อีหยัง
อีหลาบ่ฮู้ได้ติ อีหลาอุ๋งอิง
โอ้ย คนละอุ้งอิงอ่ะ
เพิ่นละอุ๋งติ
โอ้ย
แล้วก็เห็นช่วงมาไล่มาว่าหัน ไล่ละพันติแม่
ไรละพันบ่แม่
อืม
โอ้ยเนาะ
เอา พอบ่สิ
มันบ่สู้แล้ว
อืม
อืม
เข็ม
ครับ อย่าหัว พี่น้องเบิ่งทั่วโลก
เอาตั้งใจตั้งใจ
โอ้
ตั้งใจลูก
เอาอุ้ยถามไปใหม่
เซมาปเตะ
พอบ่สิ
พอโบเซ่
อ๋อ
ถ้าเซมาก็โดนเตะไง
อืมแต่เสียไปกระตือเด็กกับพอบ่สิ
ありがとう。
หืม
ให้ ให้
ไม่เอา ให้
ไม่ไม่เอา
ให้
อืม
ให้
ไปเฮ้ย
ให้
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 เย็บ
ให้กับเหียบแบบ
มีหมากบ่
จะพ่อได้ยางนะอีหลาไปญี่ปุ่นยางแต่คนอีหลาพี่น้อง บอกน้ำเพื่อนโบปิ
อาริกาโตอาริกาโต
อือฮึ
อาริกาโตอาริกาโต
สวัสดีตอนเช้า
โอไฮโอ
โบมีแห้งมาก ภาษาญี่ปุ่นจิมาฮาวอายุ
อาริกาโตโกซิมัส
อ่า
เขาพูดว่าโอไฮโอเขาไม่ได้ว่า how are you
อาริกาโตอยากกินข้าวต้มมัดไหม
ไปตัวทีตัวแดดเนาะอีหล่ะบอกภาษาญี่ปุ่นชวนเพิ่นเขากลุ่มอีหล่ะ
เอ อไปตั้งนาน
อ่ะเธอทำไม่จริงนะช้า
อ่า
เช้าไม่ใช่
สวัสดีพอสีแปรพอสีแปรเราบอกไป
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวนี้
สวัสดีพี่น้องที่แฟนคลับสาวหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแกกับมันอยู่
อย่าลืมนะครับวันที่ยี่สิบสี่นี้
แอบจะไปเดี๋ยวมันใช่
ซื้อบัตรชมคอนเสิร์ตกลุ่มปิดร้อยสี่สิบบาทค่อยๆบอกพอแปรบ่ทัน
แล้วขออีกแค่รอบนั้นสิคือเก่าบ่
เอาอีกรอบหนึ่ง
เอาอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งพี่น้องเพิ่นเบิ่งไหลสดหย่อนกลับไปเด้สำเนียงต้องเป๊ะคำเดิมลูก
เออ
อืม
อาเกี่ยวกับเจ้า
เนี่ยฟังท่านบอกมึงเจ้า
บางหันบ่เป็นจริงได้ลูก
เป็นแบบไหนก่อน
เออเอาขายบัตรภาษาญี่ปุ่น
เอาไปจะมาก้าไม่ใช่เหรอเราจะไม่ได้
แปลกครับ อยากกินกาแฟ
แปลกโอ้ย
เพราะเราก็ดอกมันที่ยื่นขวดพานไหลสวนมา อ่าขอเชิญศิลปินเสื้อเขียวนะคะออกมา
เชิญครับ
น้องหมอนอิง
ใช่
เสื้อเขียวค่ะเสื้อเขียวศิลปิน แม่แก้มสกาวเดือน
ครับผมเทาที่สุดนะครับผม เมื่อกี้สาวอุบลรอดรักผ่านไปแล้ว ต่อไป เกาเทิง
โอ้กูบ่สวง
เกาใต้
กูบ่ใช่เลย
แต่นี่คือเกาหลีเทิงนี่คือเกาหัวเกาหลี
ลองช้าจ้าลองช้ามาเอามาอยู่กับหมอง
อ่ะต่อเพลงต่อเพลงเลยครับต่อเพลง
โอเค เกาหลีใต้นะ
เอาพี่น้องครับสนุกสนานกันครับเอิร์ดพี่กับน้องของกลุ่มปิดครับผมวันที่
อยากกินน้ำลูกก็เว้าตรงๆ ว่าเอออิจฉาพ่อการใช้ลูกจิป้อนพ่อการกับอิจฉาเพิ่นก็เว้าตรง
จิไปอิจฉาแล้วยังเราเถาไปแห้งนะ อืม
ๆ วันนี้พ่อเกมแต่อ่างพี่หมอนอิงแล้วนะ
พ่อยังไม่ได้ทำเลยครับลูกพ่อยังไม่ได้ทำครับ พ่อสาบานพ่อสาบานด้วยมือนี้พ่อยังบ่ทันเฮ็ดพ่อกำลังจะเฮ็ดนี่
เออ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  คือตีเห็น
คือตีแห้งก็เก่า
คิดฮอดบ่เห็นกันโดน
บ่เห็น คือบ่แกเอา
แต่ว่ามื้อนั้นพี่หมอนอิงพี่หมอนอิงเห็นนั่นพ่อเกมไปกับไปกับพี่อ่อน
เอออยู่นั่นตรวจไม่ออกบานนี้
ตอนที่กินได้ไหมนะลูก
เอามานี่ถือกล้องให้แกะให้ลูก
เอาเอกถือกล้องไว้ โทรศัพท์จะขึ้นหนัก
คนจอยกัน
มือน้อยๆเสียบแต่ได้
นี่คือตบแห้ง
ตัวเราคือมีแห้งแห้ง
พ่อ
เพียดีแถววะ
ปกติเราบ่ตีไปแห้งจังซี่เด้
เมื่อเดือนตบบีบี
ตบสามเทียแล้ว
ตีดัง
อ้วนทำไม่ได้
โมเมนต์เอาออกจากนี้เออนะโอ้ยเอามา
เอาอีหล่ะ